สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับฮานอยปกตินี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเอามาชมกันเลยนะครับแบบด่วนๆเลย หกเจ็ดแปดนะครับ หกเจ็ดแปด เน้นที่หกกับเจ็ดนะครับลองแปดนะ อ่าเอาเจ็ดขึ้นก่อนนะครับเจ็ดเด่นกว่าเพื่อนเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด หกศูนย์ศูนย์หก หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก สองสองหก สามสองหก หกสี่สี่หกนะครับ ส่วนตัว รองก็คือแปดนะครับ อืม ครับ วินนะครับวินก็คือ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดนะครับศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ดนะ อืมส่วนทางนี้ก็คือ ตัว อ่า รูดนะครับเจ็ดลองหกนะครับ ลองแปดนะครับ ตามนี้นะครับ แบ่งเส้นแยกดินแดนก่อนครับ หกเจ็ดแปดนะครับเน้นที่เจ็ดนะครับอ่าส่วนหกกับแปดเป็นตัวรองนะครับส่วนนี้คือชุดเจาะนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดแปด เจ็ดสี่สี่เจ็ด หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหก หกสามสามหก หกสี่สี่หกนะครับตามนี้นะครับส่วนแปดเป็นตัวรองนะส่วนอันนี้คือชุดวินนะครับชุดวินนะ เน้นตัวไหนคะนี้ เน้นที่ศูนย์หนึ่งสองนะ นี่นะครับศูนย์หนึ่งสองเลยนะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหกศูนย์หกหนึ่งหกสองถ้าแปดมาก็หกแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองนะครับประมาณนี้นะครับ เน้นที่รูดนะครับรูดเจ็ดนะครับลองหกนะอ่ากับแปดนะครับตามนี้นะครับอืมประมาณนี้นะครับ อืมมาดูที่ค่ะนี่ รูดนะครับรูดเป็นหลักนะรูดเจ็ดกับหกนะ หกนะครับส่วนแปดใครชอบก็จัดไปนะครับส่วนชุดเจาะทางนี้นะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหกศูนย์หกหนึ่งหกสองนะครับตามนี้เลยนะครับฮานอยปกตินะครับแต่ก็เน้นที่รูดนั่นแหละเป็นหลักดีที่สุดนะปลอดภัยนะรูดรองลงมาก็คือวิ่งนะครับนอกนั้นก็คือหลุยพุดหลุยพุดอยู่ นะครับอืมประมาณนี้ใครจับคู่เก่งก็จับไปนะครับเน้นที่เจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ดนั่นเนี่ยนะครับตามนี้เลยนะครับ ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ สวัสดีครับ